สวัสดีค่ะวันนี้เพื่อนนะคะเราจะมา เข้าห้องพวกก็ครูใจร้ายค่ะหนึ่งสองสาม ขอเลย
มันไม่มีใครมาเลย
นี่ค่ะความกล้าของโลก เร็วสิ
ไม่กล้าจริงๆช่วยด้วยโลกว่า แล้ว ไม่ถ้าเกิดครูออยได้แบบว่า
ไม่ถ้าช้าเดี๋ยวก็ด่า ถ้าไม่ช้าจะไม่ด่า มาเขาขอให้
ไม่ขอ
มาสุ่มดูค่ะสุ่มดู สุ่มดูค่ะ ปิดค่ะปิดให้
เราพูดเสร็จแล้ว
ค่ะเพื่อนดูซิ ซูมเข้าไปค่ะซูม ตกใจหมดเลย เห็นไหมบอกแล้ว
แม่เราบอกให้เอาถุงมือไปดู
อุ้ยแม่ ก็สำเร็จพูดเลย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ